ก็สวัสดีนะครับ คุณลูกค้า พี่ๆนะทุกท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ วันนี้ก็ อัปเดตผลงานให้พี่ๆนาๆได้ชมนะครับสำหรับงานชุดต่อไปชุดนี้นะครับ ชุดเดือนมกราคมนะครับ ปี68นะปีใหม่นะครับผมก็เป็นชุดแรกที่จะเริ่มทำนะครับ เพราะว่า เพิ่งจะได้เริ่มทำนะเพราะว่าผมหยุดงานไปก็ประมาณ6วันนะครับ6วัน นะเพราะว่าผมพักนะครับพักประมาณ6วัน หลังจากส่งงานช่วงปีใหม่ นะครับ ตัวชุดที่ผมส่งไปก่อนปีใหม่ก็ถึงลูกค้าหมดแล้วนะครับ เนาะ แล้วก็พอส่งถึงลูกค้าแล้วก็ หยุด นะครับเพราะว่าผมเพิ่งได้เริ่มทำนะครับก็ส่งประมาณวันที่7นะครับแล้วผมก็หยุดประมาณ 5-6 วัน นะครับหยุดพักนะครับ พักผ่อน 5-6 วัน ก็เพิ่งมาเริ่มทำชุดนี้ก็ประมาณเยอะอยู่นะครับชุดนี้ก็ทั้งรวมท้ายเปล่าทั้งอะไรด้วยก็ประมาณ เกือบ20ท่านนะครับเนาะชุดนี้ก็เหมือนกัน ก็ทำให้นะครับแล้วก็ไม้ก็ยังมีจะไปเอามาพรุ่งนี้อีกนะครับตัวนี้ก็เพิ่งขึ้นได้ 5-6 ท้าย นะครับแล้วก็จะเป็นไม้สักที่ลูกค้าสั่งก็จะขึ้นให้อีกนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะไปเอาไม้มานะครับไม้มานะครับผมนี่ครับตัวไม้สักที่ลูกค้าสั่งก็เดี๋ยวขึ้นงานให้ไม้สักนะมีแล้วนะครับ ไม้สักไม้กระพี้เขาควาย นะครับก็คือมีแล้วตัวนี้นี่ครับเพราะว่าผมเก็บไว้ ก็2 เดือนแล้วตัวนี้ นะครับกระพี้เขาควายมี2แผ่น นะครับตัวนี้ แล้วก็ไม้สัก สำหรับงานที่ลูกค้าสั่ง เป็นงานไม้พยุงก็กำลังเดินทางมาอีก2แผ่นเพราะว่ามีลูกค้าสั่ง อีกมีลูกค้าสั่งเป็นไม้พยุง3ท้ายก็คือมีตัวนี้ อันนึงแล้วก็อีก2อันเดี๋ยวกำลังมานะครับ เดี๋ยวรายชื่อลูกค้าผมจะแจ้งวัน2วันนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งไปเนาะรายชื่อลูกค้านะครับว่ามีของใครมั่งใครมั่งใครมั่งนะครับชุดนี้ นะครับผมเดี๋ยวผมแจ้งไปให้นะครับ ไอ้นี่คือยังไม่ได้ใส่เปิดหน้านะสีมันยัง ไหนสีมันจะเป็นแบบนี้เนาะนี่สีที่แท้จริงมันเห็นไหมดูลาย ให้ดูลายมันใกล้ๆนี่ครับ อันนี้เป็นไม้ชิงชันดูลาย นะครับนี่เป็นชิงชันนะครับนี่ชิงชัน เนี่ยครับลายชิงชันนะครับลายเป็นไม้ชิงชัน นะครับลายสวย เนี่ยครับ ลายของชิงชัน นะครับไอ้นี่ยิ่งถ้าเป็นตัวนี้ถ้าเราใส่เปิดแล้วลายมันจะสวยอยู่ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นท้ายพยุง นะครับลาย นี่ครับ ตัวนี้จะติดไฟนิดนึงเนี่ยดำไฟพยุง นะครับตัวนี้ลายสวยแน่นอนนะครับ จะเป็นลายสนๆมาเนี่ยลายเหมือนออกลายแนวแบบ ลายเสือหรือเปล่าเนี่ย ติดลายตรงนี้สวยแน่นอนครับตัวนี้เป็นรากมัน ตัวนี้เป็นของพี่ที่อยู่สกลนครเหมือนกันพี่เขาจองแล้วตัวนี้เป็นมือสอดเอาเป็นมือสอด แล้วก็ตัวนี้เป็นชิงชันเหมือนกันนะครับตัวนี้นี่ครับชิงชัน นะครับลายชิงชันของเขาติดกับพีหน่อยแบบนี้น่าจะสวยนะครับถ้ามันติดกับอยู่ใกล้ๆกับพีแบบนี้ลายมันจะเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นแก่นกลางเลยตรงกลางๆเลยจะไม่ค่อยลาย ตัวนี้ก็ของพี่ที่อยู่ สกลนครเหมือนกันเดี๋ยวพี่เขามารับนะครับตัวนี้ก็ ติดกับพีเหมือนกันลายจะได้สวยๆเพราะว่านี่ลายตรงนี้นี่ ตอนนี้ผมยังไม่ได้รีดสีมันจะเป็นหมองๆเศร้าๆแบบนี้ นะครับ สีที่แท้จริงเนื้อแท้จริงมันจะเป็นสีแบบนี้เนี่ยสีจะสด นะครับสีจะสดสวยนะครับ นี่ยังเป็นดำๆนี่นะสังเกตเห็นไหมจะเป็นลายขั้นๆแบบนี้นี่ ไอ้ตัวนี้แหละคือลายเด็ดนะที่เด็ดของมันเลยลายจะสวยมันจะอยู่ตรงนี้ ที่เด็ดของมัน นะครับ เนาะ แล้วก็มีลูกค้าหลายๆท่านที่โทรมาหาผมก็คือ ตัวที่ผมออกเบอร์เนาะเบอร์ละ60 บาทนั้นนะ ลูกค้าคิดว่าผมขายกระบอกละ60 บาท <laughs> นะครับโอ้ลูกค้าก็โทรมากันแบบโอ้ จ้าละวันเลยนะครับ <laughs> นะครับก็คือผม ไม่สามารถชี้แจงในคลิปวิดีโอได้นะครับแบบ ผมจะชี้แจงแบบว่าให้มันละเอียดยิบเลยมันไม่ได้เดี๋ยวมันผิดกฎเขานะครับเนาะมันผิดกฎนะครับ ก็คือ เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมไปเล่นชักชวน พนันอีกนะครับมันไม่ได้นะมันก็คือ ผมจะอธิบายละเอียดยิบไม่ได้นะครับก็คือผมจะแปะไว้ให้ลูกค้าดูก็คือมันจะเป็นออกเบอร์นะครับออกเบอร์ผมพูดไม่ได้เยอะนะครับ จะเป็นเบอร์หน้าไม้ยิงปลานะครับนาก็ที่เล่นที่ซื้อก็ ซื้อประจำก็รู้อยู่นะครับก็คือลูกค้าทักมาหรือโทรมานะครับก็เบอร์ผมออกเบอร์นะครับเป็นเบอร์นะครับเบอร์หน้าไม้ยิงปลาเบอร์ละ60 บาทนะครับผมนะ ผมไม่ได้ขายก็บอกละ60 บาทนะครับ ก็คือเป็นเบอร์ละ60 บาทถ้านานะซื้อ นะครับซื้อถูกก็นานะก็ได้ไปเลยนะครับนานะก็ได้ไปเลย เนาะ นะครับนี่ ตัวนี้ก็ผมทำไว้ใหม่แล้วเนี่ยครับ ผายิงหนูสั่นต่อของผมตัวนี้90นะครับ90เซน เพราะว่าลำที่ผมว่าจะเอาไว้ตัวนั้นพี่ที่อยู่สกลนครเหมือนกัน นะครับพี่ที่อยู่สกลนครเหมือนกันแกก็ มาขอผมเอาไปแล้วนะครับอ้าวไม่เป็นไรนะครับผมก็ทำใหม่เพราะว่าผมรอให้มันสงัดนะไม่ให้มันมีลมนะเพราะว่าตอนนี้มันมีลมแรง เนี่ยครับผมก็ทำใหม่ของผม ก็เป็นรางไม้นี่ครับ เป็นยกยิงเอาทำเป็นทรงนี้เลยทีนี้ เนี่ยครับนะเป็นยกยิง นะครับนี่ ยกยิงเลยนะครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับตัวนี้จะมีรอยตำหนิแบบนี้ นี่สองฝั่ง ผมทำสี่ด้านนะมันจะเห็นชัดสี่ด้าน นะทำสี่ด้านสวยๆเลย90เซนลูกผมก็ทำเองนี่ผมว่าจะไปยิงหนูกองข้าวลูกผมก็ทำไว้แล้วนะเพราะว่า กระบอกก่อนที่ผมเอาไว้ในร้านลูกค้าก็ เห็นผมรีวิวแบบนี้แหละก็โทรมาช่างช่างเอาให้ผมหน่อยเอาก็คนอยู่สกลนครเหมือนกันผมก็เลยให้พี่เขาไปใช้ นะครับในราคาถูกเนาะ ก็แถมลูกให้เขาสอง นี่ผมก็ทำใหม่เนี่ยเพิ่งทำเสร็จเนี่ย ไอตัวไม้ไผ่ยังอยู่นี่ไง ไม้ไผ่ก็ยังอยู่ก้านเต็นท์ก็ยังอยู่ตัวนี้ลูกตัวนี้ผมทำยาว นะผมทำยาวเลยตัวนี้ ผมทำเองนะครับตัวนี้ผมทำเองเพราะว่าผมอยากได้ยาวๆเอาไปยิงหนูกองข้าว นะเพราะว่าอยู่ตามทุ่งนาเวลาบางทีมันเป็นแบบนาทุ่งนาปังดินมันอ่อนไงมันลงไปลึกนะครับมันลงไปลึกประมาณสักครึ่งลูกแบบนี้นะมันมิดดินลงไปครึ่งลูกแบบนี้เนาะ หนูมันก็จะอยู่ประมาณนี้มันจะได้ไม่หลุดนะ ลูกตัวนี้ผมจะทำอยู่ที่95เซนเลยนะ95กับ98อย่างยาวนะโคตรยาวเลยนะ เป็นก้านเต็นท์นะแต่ผมต่อไม้ออกมายาว นี่ ผมใช้กาว e Foxy อัดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปวิดีโอให้ดู นะวิธีทำลูกดอกนะครับลูกดอกยิงหนูกองข้าว เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูทำง่ายๆนะครับทำง่ายๆ ทำไว้ใช้เองนะครับมีคลิปให้ทำให้ชมแล้วก็วิธีดัดตรง นะครับ เนาะลูกดอกที่ผมแถมให้ลูกค้าที่ผมส่งไปก่อนๆก็คือตัวนั้นผมจะสั่งมานะครับมันจะยาวอยู่ประมาณ70เซน นะครับ70-80เซนประมาณนี้เพราะว่าผมสั่งมาตัวนั้นเนาะ นะครับ สำหรับงานวันนี้ก็ต้อง มาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เบอร์นะครับ เบอร์ยังเหลือเยอะเลยนะครับ เบอร์ยังเหลือเยอะเลยนะครับ ลูกค้าก็ฝากลูกค้าอุดหนุนด้วยนะครับ เบอร์ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ นี่ครับที่ว่างๆนะเห็นว่างๆเนี่ยยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ เพราะว่ามันยังว่างอยู่เยอะเลยนะครับ เนาะ นะครับ ยังว่างอยู่เยอะเลย เดี๋ยวงานนี้ก็ขึ้นงานให้ครับผม ขึ้นงานท้ายตัดขึ้นงานท้ายนี้น่าจะใช้เวลาประมาณสัก3 วัน นะครับ แล้วก็ใส่ ไปเอาไม้มาพรุ่งนี้นะครับ ก็ตัดขึ้นรูปน่าจะใช้เวลาอีกสัก 2-3 วัน นะครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆนะลูกค้าทุกๆท่านที่รอนะครับ ที่รอนะครับ แต่บางทีนะครับ งานของผมเนาะงานมัน ก็ราคามันประมาณนี้นะครับ ราคามันกลางๆนะครับ กลางๆนะครับ ราคากลางๆก็ใช่ไม่ใช่ว่าถูกไปนะครับ แพงไปนะครับ ราคาอยู่กลางๆนะครับ แล้วก็ผลงานก็ จะประมาณนี้นะครับประมาณที่นะได้เห็นกันนะครับ แล้วก็บางที นะหลายๆท่านหรือบางท่านอาจจะเอางานของผมไปเปรียบเทียบแบบว่า ช่างกระบอกละ 15,000แบบนี้นะครับกระบอกละ10,000แบบนี้นะโอ้โห มันต่างกันนะครับนะมันต่างกันมันจะเอาไปเทียบแบบนั้นมันก็ไม่ได้เนาะผมก็ฝีมือไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ เนาะ ถ้าจะเอาแบบงานแบบว่าเหมือนของเขากระบอกละ 15,000แบบนี้แต่มาสั่งผม นะครับ ราคา 5-6 พันแบบนี้เนาะก็งานผมก็กลางๆแต่ว่าผมก็พยายามทำให้เนียนทำให้ดีนะครับ ผมพยายามทำให้ดีก็คือตามที่นาได้เห็นกันที่ผมรีวิวนั่นแหละครับเนาะ ถ้าจะเอาแบบว่าเหมือนกระบอกละ 15,000 20,000เขาแบบนั้นโหมันคนละชั้นกันนะครับ <laughs> เนาะเขามันระดับอาจารย์นะครับแล้วมาเขามันระดับอาจารย์ไปแล้วนะครับ ตัวนั้นเนาะ ผมก็ยังเป็นงานบ้านๆเราอยู่นะครับ งานฝีมืองานบ้านๆเราอยู่ แต่ก็ สวยงามกว่างานค่ายงานตลาดแน่นอนนะครับเนาะ นะครับผม เนาะอย่าเอาไปเปรียบเทียบก็บอกละ 15,000 20,000เขาแบบนั้นนะ <laughs> นะครับมันไม่ได้เนาะ นะครับผม สำหรับงานผมก็งานกลางๆนะครับ ก็พยายามทำให้ลูกค้า สุดความฝีมือสุดความสามารถนะครับ ให้สวยที่สุดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆนะไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบในผลงานก็สั่งมาได้เลยรอคิวนะครับ ถ้าสั่งหลังจากคลิปเห็นคลิปวิดีโอนี้ก็รอประมาณ2เดือนนะครับ เนาะแล้วก็ฝากอุดหนุนเบอร์นะครับเบอร์หน้าไม้ยิงปลาด้วยยังเหลือเยอะเลยนะครับทักมานะครับผมเบอร์หน้าไม้ยิงปลาเนาะ ครับนี่ก็ค่ำแล้วเดี๋ยวผม จะกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับก่อนนะครับผมมืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่เดี๋ยวไปซื้อไม้มาก่อนนะไปซื้อไม้มาแล้วก็เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอพาทำลูกดอกยิงปลา นะครับลูกดอกยิงหนูกองข้าวนี่ก็ เริ่มไม่มีลมแล้วนะครับเมื่อ 5-6 วันก่อนที่ผมหยุดนะผมหยุดผมว่าจะไปล่าหนูนะ น่าจะได้ดูไลฟ์สดผมไลฟ์สดอยู่เนาะใน YouTube นี่แหละ ผมไลฟ์สดอยู่เนี่ยณช่วงนั้นที่ผมไปแต่ว่าลมนะครับลมแรง แต่ว่าช่วงนี้มันลมไม่มีแล้วนะครับแต่ว่า เดือนมันแจ้งอ่ะพี่น้องมันสว่างอ่ะมันสว่าง เนาะ เดือนมันข้างขึ้นเนาะ มันเลยแบบเต็มดวงเลยแบบนี้โหไปก็ นะครับ จะไปสั่นตอกกองข้าวแล้วก็จะเอาเสียงไปล่อด้วยมีเสียงเป็ดนะจะเห็นเป็ดนะผมจะเอาเป็ดไปลองอยู่ นะครับผมก็ติดตามนะครับติดตามผลงานติดตามไลฟ์สดนะครับผม ก็สวัสดีครับ